What I want to talk to you about tonight is when you learn to read the Word of God by the Spirit of God, the Word of God comes alive to you.
ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องนี้ก็คือเมื่อเราได้อ่านถ้อยคำของพระเจ้าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ถ้อยคำนั้นจะบังเกิดขึ้นเป็นความเป็นจริงเป็นชีวิตจริงในชีวิตของเรา
You have to read the Word of God by the Spirit of God for it to be life.
เวลาที่เราจะอ่านถ้อยคำของพระเจ้านั้น เราต้องอ่านด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเราในการเปิดเผยสำแดง เพื่อถ้อยคำนั้นจะบังเกิดเป็นชีวิตจริงของเรา
How many of you have ever had this experience that you decide, I'm gonna read the Word of God, but you try to read it in your own strength, and in about five minutes, you're about to fall asleep?
มีใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างครับ ที่คุณอาจจะมีความตั้งใจดีนะ พอคุณเปิดอ่านพระคัมภีร์ปั๊บฉันตั้งใจดีฉันจะอ่านพระคัมภีร์ปั๊บแต่พอพระเจ้าไม่ได้นำให้คุณอ่านพระคัมภีร์ปั๊บอ่านไปห้านาทีคุณก็ง่วงแล้ว มีใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างครับ
See there? A lot of hands going up.
อ่าผมเห็นมือยกอยู่อ่าใช่
But how many of you have had this experience that the Holy Spirit reveals the Word of God to you and you can't get enough of it?
และมีใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างครับ เมื่อพระเจ้าบอกให้คุณอ่านพระวจนะของพระเจ้าแค่ตอนสั้นๆ แต่พอคุณเริ่มอ่านปั๊บพระเจ้าดาวน์โหลดมาให้คุณเยอะจนคุณอยู่เป็นชั่วโมงมีใครเคยมีประสบการณ์นี้บ้างครับ
Yeah. Well, tonight I want to show you in one parable, one parable of Jesus.
วันนี้ผมอยากจะปลดปล่อยการสอนคำอุปมาเรื่องหนึ่งของพระเยซูครับผม
We're, we're gonna see that we're gonna see this. The law,
และมันจะเป็นภาพที่สื่อถึงธรรมบัญญัติ
that love fulfills the law.
และความรักที่สมบูรณ์แบบนั้นทำให้ธรรมบัญญัติทุกข้อสมบูรณ์
Pride,
คล้าย what
pride, pride, P R I D E, pride.
อ๋อ โอเคโอเคในเรื่องนี้เป็นคำอุปมาที่เล็งถึงเรื่องความเย่อหยิ่งด้วย
Man's helpless, man's helpless condition to save himself.
และคำอุปมานี้สื่อถึงสิ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าด้วยกำลังของมนุษย์ด้วยความพยายามของมนุษย์ไม่สามารถทำให้เขาพ้นจากสิ่งต่างๆในเอ่อพ้นจากความเป็นทาสได้
The work of Satan,
มีทั้งเรื่องการงานของวิญญาณชั่วด้วย
the ministry of Jesus,
และคำอุปมานี้ยังพูดถึงพันธกิจของพระเยซูคริสต์ด้วย
the compassion of Jesus,
หัวใจของพระองค์
the healing power of God,
และรวมไปถึงการฤทธิ์เดชแห่งการรักษาของพระองค์
the birth of the church,
การกำเนิดคริสตจักร
the ministry of the church,
การที่คริสตจักรเคลื่อนด้วยพันธกิจของอาณาจักรพระเจ้า
the person of the Holy Ghost,
ผู้คนที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์
the ascension of Jesus to the right hand of God,
การที่พระเยซูคริสต์ทรงประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา
and the second coming of Jesus.
และการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์
That's all in one parable. One, one parable.
ที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเนี้ยหากพี่น้องจำได้ทั้งหมดนะผมจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในคำอุปมาเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย
That's incredible.
มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากตอนผมอ่านคำอุปมานี้แล้วทั้งหมดเนี้ยมันอยู่ในเรื่องนี้เรื่องเดียว
But you have to read the Word of God by the Spirit of God to see it. So let's do it together tonight.
เราจำเป็นต้องพึ่งพาการเปิดเผยสำแดงของพระวิญญาณบริสุทธิ์จากถ้อยคำของพระเจ้าเราถึงจะเห็นในฝ่ายวิญญาณ
Luke chapter ten, beginning with verse twenty-five.
ลูกาบทที่สิบเริ่มต้นข้อที่ยี่สิบห้า
I really hope all of you will get your own Bible and look at this with your own, uh, look at it for yourself.
ผมอยากให้โอเคพี่น้องถ้าเป็นไปได้เราเปิดพระคำนี้ไปด้วยกันนะครับผม
Luke ten twenty-five.
เรื่องชาวสมาเรียที่ใจดีลูกาบทที่สิบเริ่มข้อที่ยี่สิบห้า
The parable of the Good Samaritan.
เป็นคำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียผู้ใจดี
Now I'm going to show you all of what I said is in this one parable.
ผมพระเจ้าให้ผมปลดปล่อยการสอนนี้เกี่ยวกับการเผยสำแดงที่ผมได้รับมาจากพระเจ้าผ่านคำอุปมาเรื่องนี้
Verse twenty-five, and behold, a certain lawyer stood up and tested Jesus, saying, Teacher, what shall I do to inherit eternal life? Jesus said to him, What is written in the law? What is your reading of it? So he answered and said, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind, and your neighbor as yourself. And Jesus answered and said to him, Rightly do, uh, rightly, Jesus said, You have answered rightly. Do this and you will live. But he wanted to justify himself, said to Jesus, And who is my neighbor?
อ่านข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าก่อนนะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งยืนขึ้นทดสอบพระเยซูพวกแล้วคนคนนั้นถามว่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับชีวิตนิรันดร์พระเยซูจึงตอบเขาว่าในธรรมบัญญัติเขียนว่าอย่างไรเล่าคนท่านอ่านเข้าใจอย่างไรคนนั้นจึงจึงทูลตอบพระองค์ว่าพวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านสุดจิตของท่านสุดกำลังสุดความคิดของท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระเยซูจึงตอบเขาว่าอืมท่านตอบถูกแล้วจงไปทำอย่างนั้นแล้วจะได้ชีวิตแต่คนคนนั้นต้องการจะรักษาหน้าก็เลยทูลตอบพระเยซูคริสต์ไปว่าเออแล้วใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าล่ะ
The lawyer was an expert in the law of Moses.
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคนคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญบัญญัติแปลว่าเขาต้องเชี่ยวชาญบัญญัติของโมเสสมากๆ
He, he probably had the first five books of the Bible memorized.
แน่นอนว่าการที่เป็นผู้เชี่ยวชาญบัญญัติได้นั่นแปลว่าการจดจำข้อพระคัมภีร์อย่างแม่นยำก็จำเป็นเป็นไปได้ว่าเบญจบรรณห้าพระคัมภีร์ห้าเล่มแรกเนี่ยเขาจำบัญญัติได้ขึ้นใจทุกข้อ
So he says to Jesus, how do I have, what do I have to do to receive eternal life? And Jesus quotes the law to the lawyer.
แต่เมื่อเขาถามพระเยซูคริสต์ว่าเออข้าพเจ้าจะต้องทำยังไงถึงจะได้ชีวิตนิรันดร์พระเยซูก็ตอบเขาไปตอบเขาไปด้วยธรรมบัญญัติต่างๆที่เขาก็เชี่ยวชาญอยู่แล้ว
I love Jesus. He quotes the law to the lawyer.
ผมชอบนะพระเยซูตอบคำถามผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติด้วยธรรมบัญญัติที่เขาเชี่ยวชาญ
And every Jew knew the answer to this question. Every Jew knew that the greatest commandment was Deuteronomy six five. You don't have to go there, Pastor O. I'll tell you what it says.
อืมความจริงแล้วเนี่ยเมื่อคุณเกิดมาเป็นชาวยิวหรือว่าเกิดมาใน สังคมที่เต็มไปด้วยการสอนธรรมบัญญัติเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติที่ชาวยิวมากมายจะต้องเข้าใจแล้วก็จดจำบัญญัติได้มากมายอยู่แล้ว
Deuteronomy six five says, Hear, O Israel, the Lord your God is one God.
ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่หกนะครับข้อที่ห้าได้บอกไว้ว่า
And you shall love the Lord your God with all your heart, with all your, uh, with all your heart, with all your soul, with all your strength, and with all your mind.
ในเฉลยธรรมบัญญัตินะครับมันมีบทที่หกที่บอกว่าโอ้คนอิสราเอลจงฟังเถิดจงฟังพระยาเวห์พระเจ้าของเราเถิดท่านจงรักพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของท่าน
And Leviticus nineteen eighteen says, and love your neighbor as yourself.
และในพระธรรมเลวีนิติบทที่สิบเก้าข้อสิบแปดก็บอกเหมือนกันว่าท่านทั้งหลายจงรักกันและกันจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
So all the people heard the lawyer say that. He answered correctly. And Jesus said, you have answered rightly. Do this and you will live. But he wanted to justify himself. He wanted to show himself right in the sight of the people. And he said to Jesus, who is my neighbor?
เนี่ยแหละคือจริงจริงแล้วว่าเมื่อเกิดมาในวัฒนธรรมของคนยิวอะบัญญัติต่างๆมากมายประมาณนี้แทบจะเรียกว่าเป็นเด็กคนยิวก็สอนลูกๆหลานๆให้เขาฟังเรื่องบัญญัติเหล่านี้มาตั้งนานแล้วทีนี้พอเขาถามพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์กลับตอบเขาด้วยบัญญัติต่างๆที่เขารู้อยู่แล้วแต่เมื่อเขาพยายามจะรักษาหน้าเขาพยายามจะทำให้คนตระหนักว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนชอบธรรมนะคือผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนนี้พยายามจะทำให้ผู้คนได้ตระหนักว่าตัวเขาเป็นคนชอบธรรมเขาก็เลยถามพระเยซูคริสต์ว่าแล้วใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าล่ะ
So we see the law,
ตอนนี้เรา เริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม
love God, love your neighbor.
เราเห็นภาพธรรมบัญญัติแล้วใช่ไหมอืมธรรมบัญญัติ
The fulfillment of the law, which is love.
และเราก็เห็นว่าสิ่งที่ทำให้ธรรมบัญญัติทุกข้อนั้นสมบูรณ์ก็คือความรัก
And then the question, who's my neighbor?
และอยู่ดีๆคำถามนี้ก็เกิดขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติคนนี้ว่าใครคือเพื่อนบ้านของเราล่ะ
I think what Jesus now says is one of the most amazing things in all of the Bible.
ผมเชื่อว่าสิ่งที่พระเยซูปลดปล่อยถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้เป็นความสำคัญอย่างมากๆเลยในบรรดาถ้อยคำที่พระองค์ทรงกล่าวมา
Remember, the lawyer says, I'm supposed to love God and love my neighbor, but who's my neighbor? And Jesus is going to give him an answer.
ผมชอบการตอบคำถามพระเยซูคริสต์มากเลยเพราะว่าพระคำบัญญัติเก่ามันพูดชัดเจนมันพูดมาตั้งนานหลายปีแล้วนะว่าจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองแต่พอคนคนนี้เขาถามพระเยซูคริสต์ว่าใครเป็นเพื่อนบ้านของข้าพเจ้าพระเยซูคริสต์ก็ตอบกลับไปแต่ตอบกลับไปด้วยคำอุปมา
But to understand this parable, you have to understand who the Samaritans were.
คำอุปมาเรื่องชาวสมาเรียเราจำเป็นต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันว่าชาวสมาเรียผู้ใจดีคนนี้เล็งถึงผู้ใด
The Jews hated the Samaritans.
คุณต้องเข้าใจว่าวัฒนธรรมของคนยิวเกลียดชาวสมาเรียมากด้วย
And the Samaritans despised the Jews.
และคนสมาเรียก็เช่นเดียวกันก็ไม่คบค้าสมาคมแล้วก็เกลียดชังพวกยิวด้วย
Jews looked upon the Samaritans as the worst form of people on the earth.
คุณต้องเข้าใจว่าในมุมมองของคนยิวอ่ะเขามองว่าคนสมาเรียเป็นเหมือนกับกลุ่มคนที่แบบว่าแทบจะเลวร้ายอันดับต้นๆของโลกนี้ไม่แพ้แบบชนต่างชาติเลย
And Samaritans looked upon the Jews as prideful and arrogant.
ส่วนคนสมาเรียก็มองคนยิวว่าเป็นพวกที่มีความแบบเย่อหยิ่งจองหอง
Now, Jesus is gonna answer the question, I'm to love God, yes, but I'm also to love my neighbor. And he's now going to show, tell this lawyer who his neighbor is.
และตอนนี้เป็นตอนที่พระเยซูคริสต์กำลังจะตอบคำถามผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติคนนี้ว่ารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจเป็นยังไง รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนั้นเป็นยังไง แล้วเพื่อนบ้านคือใคร
Now, I want you all to hear this by the Holy Spirit.
อยากให้ทุกคนได้รับถ้อยคำนี้ด้วยด้วยการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับผม
Verse thirty. Then Jesus answered and said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, who stripped him of his clothing, wounded him, and departed him, from him, leaving him half dead.
ข้อที่สามสิบนะครับผมพระเยซูตอบเขาว่ามีชายคนหนึ่งลงมาจากกรุงเยรูซาเล็มเดินทางไปเมืองเยริโคเขาถูกโจรปล้นพวกโจรแย่งชิงเสื้อผ้าของเขาทุบตีเขาและทิ้งเขาไว้ในสภาพที่เกือบจะตาย
Notice it doesn't say if the man is a Jew or a Gentile. It doesn't say the color of his skin or the nation he's from. It just says he's a man.
ข้อที่สามสิบผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าพระเยซูบอกว่ามีชายคนหนึ่งแค่นั้นเองและจบเลยเราไม่รู้ว่าชายคนนี้ชนชาติไหนต่างชาติหรือยิวหรือสมาเรียหรือว่าเป็นคนผิวขาวหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนผิวเหลืองหรือเป็นคนผิวดำไม่รู้อะไรเลย
He is in a helpless condition and he cannot help himself.
แต่เขาอยู่ในสถานการณ์ที่ช่วยตัวเองไม่ได้เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
And that is the condition of all humanity apart from Christ. They're in a helpless condition and they cannot help themselves apart from Christ.
และนั่นคือความเป็นจริงของมนุษย์ทุกคนเมื่อปราศจากพระคริสต์มนุษย์ทุกคนก็อยู่ในสภาพแบบนี้นี่แหละ
If someone doesn't help this man, this man will die. And if God didn't help his help us in Jesus, we would die and be eternally lost.
มันเหมือนกับว่าปราศจากความช่วยเหลือเขาก็ไม่สามารถรอดและหากปราศจากพระเยซูคริสต์ไม่มีทางที่จะพูดได้เลยว่าเขาจะรอด
Notice what they did to him. They stripped him of his clothing, they wounded him, and they departed him, leaving him half dead. The enemy comes to steal, kill, and destroy. There's the ministry of the enemy. There's the work of the enemy.
อือฮึเขาถูกโจรปล้นใช่ไหมพวกโจรทำอะไรบ้างแย่งชิงเสื้อผ้าเขาทุบตีเขาและทิ้งเขาไว้ในสภาพเกือบจะตายคุณเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมคุณคุณไหมกับข้อพระข้อพระคัมภีร์ที่บอกว่าวิญญาณชั่วมาเพื่อลักขโมยมาเพื่อฆ่าและมาทำลายนี่คือการงานของวิญญาณชั่วทั้งนั้นเลย
So in four verses, we saw the law, the fulfillment of the law, the love of God, man's helpless condition, and the work of the enemy.
แทบจะเรียกว่าตั้งแต่อ่านข้อ ยี่สิบห้า มาถึงข้อที่ผมเพิ่งอ่านเมื่อกี้ เราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นทั้งธรรมบัญญัติใช่ไหม เราเห็นทั้งความรักของพระเจ้า เราเห็นความเย่อหยิ่งของมนุษย์ เราเห็นการงานของศัตรู
How many can see that?
มีใครบ้างที่เห็นตอนนี้ยังตามทันอยู่ มีใครบ้างที่เห็นแบบที่ผมเห็นตอนนี้อยู่บ้าง
Okay, now keep reading.
ยังตามทันอยู่ใช่ไหมครับผม
Verse thirty-one. Now by chance, a certain priest came down that road, the road from Jerusalem to Jericho.
ทีนี้ข้อ
And when he saw him, he passed by on the other side. Likewise, the Levite, when he arrived at the place, came and looked and passed by on the other side.
ข้อที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง นะครับผมได้บอกว่าเผอิญมีปุโรหิตคนหนึ่งเดินมาตามทางนั้น เมื่อเห็นคนคนนั้นแล้วก็เดินเลยไปเสียอีกฟากหนึ่ง คนเลวีก็เดินผ่านมาเหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นั่นแล้วเขาเห็นคนคนนี้แต่ก็เลยไปอีกฟากหนึ่ง
The priest and the Levite represent religion apart from the love of God.
ปุโรหิตและคนเลวีนี้เปรียบได้กับคนอยู่ที่อยู่ในกรอบศาสนา ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมันเป็นศาสนา มันคือปราศจากความรักของพระเจ้าโดยสิ้นเชิงไม่มีความรัก
They cannot help the man, and they do nothing to help the man.
ปราศจากความรักไม่สามารถปลดปล่อยการช่วยเหลือมนุษย์คนนี้ได้เลย
Religion cannot help you, and religion cannot save you, and religion cannot heal you.
ศาสนาไม่สามารถช่วยคุณได้ ศาสนาไม่สามารถช่วยรักษาคุณได้ และแก่นสำคัญคือการปราศจากความรัก
All religion ultimately do is pass you by and leave you in a helpless condition.
ต้องบอกให้ชัดเจนก่อนว่ามันเป็นความรักในแบบพระเจ้านะครับผมไม่ใช่ความรักในแบบมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อศาสนาอยู่ในสิ่งเหล่านี้ที่มันไม่ได้เป็นความรักของพระเจ้า สิ่งที่สิ่งเหล่านี้ทำก็คือแค่เดินผ่านคนคนนี้ไป
Verse thirty-three, but a certain Samaritan, one hated by all the Jews, but a certain Samaritan, as he journeyed, came where this wounded man was. And when he saw him, he had compassion. So he went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. He set him on his animal. He brought him to an inn. He took care of him. On the next day when he departed, he took out two denarii, gave them to the innkeeper, and said to him, take care of him, and whatever more you spend when I come, I will repay you.
ทีนี้อ่านต่อข้อที่ สามสิบสาม ถึงข้อที่ สามสิบห้า นะครับผม แต่มีชาวสมาเรียคนหนึ่ง ชาวสมาเรียที่อาจารย์อาจารย์ลาลี่เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าเป็นคนกลุ่มคนที่คนยิวเกลียดมากๆด้วยเหมือนกัน เมื่อชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางเข้ามาใกล้คนนั้น เห็นแล้วก็มีใจสงสาร ในพระพระคำภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า compassion compassion คือใจที่เต็มด้วยความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจนะครับ อันนี้คือเขาเห็น คนเหล่านี้ด้วยใจสงสาร คนคนนี้ด้วยใจสงสาร จึงเข้าไปหาเขาเอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันเทใส่บาดแผล และเอาผ้าพันให้ และให้เขาขึ้นขี่สัตว์ของตัวเองพามาถึงโรงแรมแห่งหนึ่ง และดูแลรักษาพยาบาลเขา วันรุ่งขึ้นก่อนจะจากไป เขาเอาเงินสองเดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรม แล้วบอกว่าช่วยรักษาเขาด้วย สำหรับเงินที่ต้องเสียมากกว่านี้ เราจะใช้ให้เมื่อเรากลับมา
Now, you ready for this?
คุณพร้อมหรือยังครับ
Remember, he's talking to a lawyer.
อย่าลืมนะว่าตอนนี้พระเยซูกำลังตอบคำถามกับผู้เชี่ยวชาญบัญญัติอยู่
So what Jesus in this parable is the Samaritan.
ในคำอุปมาตอนนี้ชาวสมาเรียผู้ใจดีนั้นคือพระเยซูคริสต์นั่นเอง
Can you imagine how that would have offended that lawyer?
คุณคิดสภาพออกไหมว่าการที่พระเยซูคริสต์ยกตัวอย่างคนที่ดีในเรื่องนี้เป็นชาวสมาเรีย มันทำให้คนยิวที่เป็นผู้เชี่ยวชาญบัญญัติมันขัดมันขุ่นมัวจิตใจขนาดไหน
Now, I want to show you the entire ministry of Jesus in four sentences. Are you ready?
และจากข้อสอง สามสี่ข้อนี้มันเป็นการบทพูดถึงอาณาจักรพระเจ้าและพันธกิจอาณาจักรพระเจ้าแทบทั้งนั้นเลยทุกคนพร้อมไหมครับผม
Are you ready?
โอเค Are you ready ครับผมพร้อมไหมครับผม
I want to see somebody ready.
ผมอยากจะเห็นแบบว่าผู้คนแบบว่าโอเคมีความแบบว่ามันมันพร้อมที่จะรับนะ
All right. The whole ministry of Jesus. You ready? All right, watch this.
แค่ข้อพระคัมภีร์ สามสี่ข้อนี้พูดถึงพันธกิจของอาณาจักรพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ทั้งนั้นเลย
Jesus, I'm gonna go verse by verse, verse thirty. A certain man went down from Jerusalem to, Jer- I've already done that. Let's go down to, uh, verse thirty-three. But a certain Samaritan, who is the picture of Jesus, came to where the wounded man was. The wounded man did not get up and have to come to Jesus. Jesus, Shabba, Jesus went to the wounded, helpless man who could not save himself. Jesus went to him.
พระเยซูคริสต์เปรียบเสมือนกับชาวสมาเรียในเรื่องนี้ข้อที่สามสิบสามอีกครั้งหนึ่งครับผมชาวสมาเรียคนหนึ่งเดินทางเข้ามาใกล้คนคนนั้นคนคนนั้นที่บาดเจ็บที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อีกต่อไปที่เขาโดนสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณของโลกนี้ลักฆ่าและทำลายชีวิตของเขาพระเยซูคริสต์เสด็จมาหาคนเหล่านี้นี่แหละ
Jesus left the throne of heaven, became a man, and went to wounded, helpless man because man could not save himself.
พระเยซูคริสต์สละบัลลังก์ในแผ่นดินสวรรค์ชั่วขณะหนึ่งเพื่อบังเกิดในร่างมนุษย์เพื่อมาช่วยมนุษย์ที่ไม่สามารถช่วยตัวเขาเองให้พ้นจากการเป็นทาสในสิ่งต่างๆได้
Shabbat. Now we're gonna see the compassion of Jesus. Compassion means moved in his innermost being.
อือฮึเห็นพระองค์ทรงเห็นแล้วก็มีใจสงสารใช่ไหมใจสงสารแต่ภาษาอังกฤษมันใช้คำว่า compassion ความเห็นอกเห็นใจมันหมายถึงสิ่งอะไรบางอย่างที่มันถูกกระตุ้นมา จากลึกๆภายในจิตใจเนี่ยแหละ
And when he and when he saw him, he had compassion. So he went to him changed his wounds, pouring on oil and wine.
และจึงเข้าไปหาเขาเอาเหล้าองุ่นกับน้ำมันเทใส่บาดแผลและเอาผ้าพันให้
He went to him in his wounded condition, and what did he do?
ชายคนที่บาดเจ็บอยู่ตอนนี้ชาวสมาเรียคนนี้คือพระเยซูคริสต์เสด็จเข้าไปและพระองค์ทรงทำอะไร
He bandaged his wounds and he poured in oil and wine. Why oil and why wine? Shandai. Why oil and why wine? Shaba. Why oil and why wine?
พระองค์ทรงเอาเขาเหล่านั้นเอาเขาเอาเหล้าองุ่นและน้ำมันเทใส่บาดแผลทำไมต้องเป็นเหล้าองุ่นและทำไมถึงต้องเป็นน้ำมัน
Because the oil is a picture of the Holy Ghost and the wine is a picture of the blood of Jesus. It is through the, it is through the Holy Ghost and the blood of Jesus that wounded, helpless man is healed.
เอาเหล้าองุ่นเหล้าองุ่นนี้คือพระโลหิตของพระเยซูคริสต์น้ำมันนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นที่รักษาบาดแผลรักษาชีวิตให้คนนั้นที่ช่วยตัวเองไม่ได้
You see?
คุณเห็นหรือยัง
The oil is the Holy Ghost. The wine represents the blood. And through the wine and the blood, healing comes.
โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์และโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์คนจึงได้รับการรักษามนุษย์จึงได้รับการรักษา
He took the wounded man to an inn where other people were. What is the inn?
และพระองค์ใช่ไหมชาวสมาเรียคนนี้พาคนคนนี้ที่บาดเจ็บขึ้นขี่หลังสัตว์และพามาถึงโรงแรมและรักษาพยาบาลเขาโรงแรมนี่คืออะไร
The inn is a picture of the church where believers are there together.
โรงแรมนั้นคือภาพของคริสตจักรที่ผู้คนของพระเจ้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกันรวมไปอยู่ในที่เดียวกันที่นั่น
So when one comes to Christ and is cleansed by the blood and filled with the Spirit, he becomes part of the church, the body of Christ.
ผู้ใดก็ตามที่ได้รับ
And the body of Christ,
การรักษา
the church becomes his residence.
ผู้ใดก็ตามที่ได้รับการรักษาและรับการฟื้นฟูชีวิตใหม่ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์คนคนนั้นก็เป็นหนึ่งเดียวกันในคริสตจักรของพระเจ้า
It says, on the next day when he departed, he took out two denarius and gave them to the innkeeper and said, take care of him.
ข้อสามสิบห้าวันรุ่งขึ้นก่อนจะไปเขาชาวสมาเรียเอาเงินสองเดนาริอันให้กับเจ้าของโรงแรมบอกว่าช่วยรักษาเขาด้วย
Why did he give him two denarius? Why did he give him that?
ทำไมถึงต้องให้สองเดนาริอันกับเจ้าของโรงแรมนี้
Because the denarius represents the earnest or the down payment of our future inheritance.
เอ่อ one more time Larry
The, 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 it represented the down payment of our future inheritance.
เงินสองเดนาริอันนี้มันเล็งถึงอืมใช้คำไหนดีนะมันเล็งถึงการที่ยืนยันการจ่ายที่เป็นการยืนยันถึงมรดกที่คนคนนี้จะได้รับ
เงินมัดจำพี่โอ
ประมาณ <laughs> ไม่ค่อยรู้จัก
He told the innkeeper to take care of him. Who's the innkeeper? Who is the one ministering to the church? Who is the one leading the church? It's no, the innkeeper is a picture of the Holy Ghost.
และใครคือเจ้าของโรงแรมเจ้าของโรงแรมนั้นไม่ได้เป็นภาพของเอ่อศาสนาจารย์ใหญ่หรือด็อกเตอร์คนไหนเลยภาพของเจ้าของโรงแรมนี้คือพระวิญญาณบริสุทธิ์เองนั่นแหละ
Then it says he departed.
และจากนั้นชาวสมาเรียก็จากที่อย่างนี้ไป
It's a picture of Jesus' ascension to the right hand of God.
มันคือภาพที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับในเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาเหมือนที่พระองค์ทรงบอกกับสาวกว่าพระองค์ต้องจากคนเหล่านั้นไป
But he, but he sent the Holy Ghost, the innkeeper, to take care of the church.
แต่เจ้าของโรงแรมนี้คือผู้ที่ดูแลโรงแรมคือผู้ที่ดูแลผู้คนในโรงแรมก็คือผู้ที่ดูแลคริสตจักรนั้นซึ่งคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง
And, and then he said, when I come again, I'll repay you all. That's the second coming of Christ.
และพระเยซูคริสต์ได้บอกว่าสำหรับเงินที่ต้องเสียเกินกว่านี้เราจะใช้เมื่อกลับมาอันนี้ในข้อที่สามสิบห้าตอนท้ายพระองค์กำลังพูดถึงการที่ชาวสมาเรียคนนี้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์
So watch. Jesus came from heaven to earth as a man to rescue helpless man.
พระเยซูคริสต์สละบัลลังก์จากฟ้าสวรรค์มาในบังเกิดในร่างของมนุษย์เพื่อช่วยผู้ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้
He comes to helpless man and saves him by pouring it, by pouring it, by pouring out his blood, the wine, and the oil, the Holy Ghost.
และการช่วยกู้ชีวิตของผู้คนคือการปลดปล่อยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ของพระเมสสโปดกและรวมไปถึงการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือเหล้าองุ่นและก็น้ำมัน
He picks up the one he's healed and saved, and he takes him to the inn, which is a picture of the church.
พระองค์ทรงนำคนนั้นมาที่โรงแรมมาเจอและให้เจ้าของโรงแรมดูแลต่อนั่นคือเอ่อนั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเอง
He, he, pay, he gives him a down payment, which is a picture of the future inheritance of all believers.
และพระเยซูคริสต์จ่ายสองเดนาริอันสองเดนาริอันเป็นเหมือนกับมัดจำมัดจำที่ยืนยันว่าคุณเป็นคนของพระเจ้า
He tells the innkeeper, who is a picture of the Holy Spirit, to take care of the, everybody in the inn, everybody in the church.
และทุกอย่างที่อยู่ทุกคนที่อยู่ในโรงแรมนั้นเจ้าของโรงแรมเป็นผู้ดูแลทั้งหมดมันคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นผู้ที่ปกปักพิทักษ์รักษาและดูแลชีวิตของผู้คนทุกคนในคริสตจักรของพระเจ้า
It says he departed and he went to the right hand of God. But he said, I'm coming again. And when I come again, I'm gonna receive them all to myself.
และพระเยซูคริสต์ก็จากไปใช่ไหมชาวสมาเรียคนนี้จากไปในวันรุ่งขึ้นมันเป็นภาพของการที่พระเยซูคริสต์เสด็จขึ้นไปประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาและพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงกลับมาอีกในครั้งที่สอง
So then he said to that lawyer, which of these do you think was his neighbor to him who fell among thieves?
ข้อที่ สามสิบ
And the lawyer said, the one that showed mercy. And Jesus said, go and do likewise.
ทีนี้ข้อ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด พระเยซูก็ถามเล่าเสร็จแล้วก็ถามผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนนี้กลับไปว่าท่านเห็นว่าสามคนเนี้ยคนไหนถือว่าเป็นเพื่อนบ้านของคนที่ถูกปล้นเออเขาผู้เชี่ยวชาญบัญญัติจึงตอบคือเขาไม่ได้ตอบว่าชาวสมาเรียตรงๆนะแต่ว่าเขาตอบว่าอ่าคือคนคนนั้นแหละที่แสดงความเมตตาต่อเขาพระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าท่านจงไปทำเหมือนอย่างนั้นเถิด
So I'm gonna go through it one more time. Here we go. You ready? Watch.
โอเคขอทวนทวนมาอีกรอบนึงครับทั้งหมด
The law. Love God, love your neighbor.
บัญญัติ ที่บอกว่าจงรักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง
In your own strength, you can't do either.
รักนี้มันคือรักโดยพระเจ้าหากเป็นความพยายามของมนุษย์ไม่สามารถทำตามได้เลย
So man was helpless, wounded, hurting, and lost.
เพราะฉะนั้นด้วยความไม่สมบูรณ์แบบด้วยความพยายามของมนุษย์เขาจึงบาดเจ็บเจ็บปวดจากบัญญัติที่มนุษย์ไม่สามารถทำตามได้
The devil had come to steal and kill and destroy humanity.
บวกกับการงานของวิญญาณชั่วที่มาเพื่อลักขโมยมาฆ่าและทำลายชีวิตของผู้คน
But Jesus came from heaven to earth to save that lost man, which is us.
แต่พระเยซูคริสต์เสด็จจากฟ้าสวรรค์บังเกิดในร่างมนุษย์เพื่อช่วยเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นเหมือนผู้ชายคนนี้ในเรื่องนี้ที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้
He goes to wounded man, us. He bandages the wounds. He pours in the oil. He pours in the wine, and the man is healed.
พระองค์รักษาบาดแผลของคนที่เจ็บปวดคนนี้ด้วยเหล้าองุ่นและด้วยน้ำมันซึ่งคือพระโลหิตของพระเมษโปดกและพระวิญญาณบริสุทธิ์
The blood and the Spirit.
พระโลหิตและพระวิญญาณ
He takes him to the inn where other wounded people have been gathered, the church.
ชาวสมาเรียคนนี้พาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งใครก็ตามที่เจ็บปวดและต้องรับการรักษาต่างก็มารวมตัวที่นี่
He pays the down payment for the inheritance of all believers.
พระองค์จ่ายสองเดนาริอันเป็นมัดจำเรียบร้อยแล้วสำหรับคนคนนี้
He tells the innkeeper, who was a picture of the Holy Spirit, take care of the church, I return again.
และเจ้าของโรงแรมนี้ก็เป็นภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์และโรงแรมนี้ก็คือคริสตจักรเจ้าของโรงแรมนี้คือผู้ที่ปกปักดูแลคริสตจักรของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์จากไปชาวสมาเรียคนนี้จากไปและสัญญาว่าจะกลับมาอีก
He departs,
พระองค์ทรงจากไปในวันรุ่งขึ้น
but with the promise, one day I'll come again.
แต่มีพระสัญญาว่าวันหนึ่งเราจะกลับมาเป็นครั้งที่สอง
But in the meantime,
ในระหว่างนั้น
let the church
ให้คริสตจักรของพระเจ้า
be like the Samaritan
จงเป็นเหมือนชาวสมาเรียผู้นี้เถิด
and go love people
ที่จะรักผู้คนด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า
as I loved you.
เหมือนกันดังที่พระเจ้าทรงรักท่าน
And when we do that,
และเมื่อเราเคลื่อนตามนั้น
revival will explode.
การฟื้นฟูของพระเจ้าจะถูกระเบิดออกไปในมิติฝ่ายวิญญาณ
The inn will be filled.
โรงแรมนี้จะเต็มไปด้วยผู้คน
And Jesus will come again.
และรอที่พระเยซูคริสต์จะได้กลับมาหาพวกเขา
One parable.
นี่คือคำอุปมาเดียว
The whole ministry of Jesus.
แต่พูดถึงภารกิจของพระเยซูคริสต์พูดถึงภารกิจของอาณาจักรพระเจ้าทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่จนถึงจุดที่จะพระเยซูคริสต์จะกลับมา
That's what I got. Amen.
นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะปลดปล่อยในเช้าวันนี้ครับผม
Praise God.
สรรเสริญพระเจ้าครับผม
God is amazing.
พระเจ้า Amazing และทรงอัศจรรย์มาก
Do you see it?
ๆคุณเห็นสิ่งเหล่านี้ไหมคุณเห็นคุณเห็นหรือยัง
Do you really see it?
คุณเห็นหรือยังเห็นไหม
It's there.
มันอยู่ในคำอุปมานี้เลย
That when we read the Word of God by the Spirit of God, Jesus comes alive.
เมื่อเราอ่านถ้อยคำของพระเจ้าโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยซูคริสต์จะบังเกิดเป็นชีวิตจริงในเราทั้งหลายทุกคน
Amen.
เอเมน